สวัสดีครับ สวัสดี เดี๋ยวมาดูหน้าร้านนะที่ชุมพร แสบตานะครับแดด สวัสดีครับ สวัสดีทีนึงผมช่างสิงห์นะ ก็อย่าลืมฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศหน้าร้านนะ นี่นะครับ ก็ คนที่รู้อยู่ก็ คนที่ดูอยู่ก็อาจจะรู้นะว่าร้านอยู่ตรงไหน แต่สำหรับคนยังไม่ได้ดูนะครับ เผื่อเลื่อนผ่านไปเห็นนะ ก็จะอยู่ ถ้าหาปั๊มปตท LPG นะเจอก็แสดงว่าหาร้าน เราเจอนะครับ เพราะว่าห่างจากปั๊ม100 เมตร ทางลงสุราษฎร์นะครับเนี่ยอยู่ติด เส้นเพชรเกษมเลยถนนเอเชียนะ ขาลงสุราษฎร์ทางนี้ก็ลงสุราษฎร์นะครับ อยู่ตึกแถวสีฟ้าห้องแรกเลยนะครับ ข้างบน ก็จะมีป้ายบิ๊กจอร์จชุมพร แล้วก็ข้างล่างก็มีนะห้องแรกเลยครับ ตึกสีฟ้ามันจะ ตรงนี้จะมีตึกที่เดียวนะ มีตึกเดียวติดกับประกันสินมั่นคง ตรงนี้มีตึกเดียวนะครับจากนับจากแยกปฐมพรมาก็จะมีอยู่ตึกเดียว เดี๋ยวมาดู ข้างใน อันนี้ก็ปั๊มสี่ใบพัดนะครับรอขึ้น เครื่องอยู่นะ เดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องให้ลูกค้า อันนี้ก็เป็น2ใบพัดเป็น ปั๊มรุ่นกลางนะครับ ปั๊มมิตซูนะตัวนี้มาในรอบต่ำ เครื่อง 4KH เทอร์โบนะ130แรง ตอนนี้ฮิต กำลังฮิตเครื่องรถไถนะครับก็จะมีทั้ง 15.5 แรง 12 แรงคูโบต้านะครับอันนี้คูโบต้าแท้นะ คูโบต้าแท้ปั๊ม3ใบพัดนะครับลูกค้าอยู่กาญจนบุรีอยู่แถวบ้านลังแตนนะครับ 15.5 แท้เลย ท่อใหญ่ก็มีนะครับท่อใหญ่ อันนี้ก็เร่งงานนะครับพอดีรับลูกน้องมาจากศรีเกตนะครับ ก็ให้มาทำปั๊มนี่นะครับ ไวแล้วครับตอนนี้ไวแล้ว เต็มแล้วนะครับของลูกค้าทั้งหมดเลยนะ ตัวนู้นก็ลูกค้าอยู่บางสะพานเป็นเครื่องฝาทองนะครับอีซูซุฝาทองปั๊ม2ใบพัดY2.26 ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าเอาปั๊มมาให้ พ่นยา3สูบ ก็จะมี2ตัวนะลูกค้าเอาเครื่องมา เครื่องเก่าแล้วแหละแต่ก็ใส่ได้ครับ2ใบพัดได้นะ ตัวนี้เป็น2ใบพัดรุ่นกลางนะครับ ตัวนี้เฮดสูงนะในรอบ 2,200 น้ำเยอะอยู่ตัวนี้น้ำอยู่ที่สูงสุด 1,600 ดูด423นะ2ใบพัด ใบพัดเดี่ยวก็มีนะตัวใหญ่ อันนี้ใส่เครื่อง4สูบ ก็รอขึ้นอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เครื่อง12แรงตัวเด้งโบนะ รอขึ้นปั๊ม2ใบพัดลูกค้าเอามานะ อันนี้ลูกค้าอยู่ไหนครับแคท พันวานไหมหรือรับล่อ แถว491ท่าแซะ อยู่รับล่อลูกค้าอยู่รับล่อนะ เป็นญาติกันนะครับกับสองกับตัวนี้ เป็นพี่น้องกัน ตัวนี้ก็อยู่ พันวาน ก็ลูกค้าฝากไว้นะครับ 3-4 ตัว ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะดูแบบปรึกษานะปรึกษาลูกค้าก่อนถามก่อนว่าขึ้นเขาไหมมีเครื่องกี่แรง จะขอดูแนวก่อนนะครับใครที่แบบว่าจะให้ไปดูแต่ถ้ามันไกลมากผมก็จะให้ส่งมานะ ส่ง รูปมาทางไลน์นะครับเดี๋ยวดูให้ว่าปั๊มตัวไหนถึงจะเหมาะ มันก็มีหลากหลายที่ว่าขึ้นได้ ขึ้นเขาขึ้นแนวชันนะแต่มันก็จะมีแบบเร่งเยอะเร่งน้อยน้ำน้อยน้ำมากอะไรประมาณนี้ครับ ปั๊มบาดาลก็มีนะเครื่องตัดหญ้า ส่วนฝั่งนี้จะเป็นอะไหล่ปั๊มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมูเล่หน้าแปลน คอปั๊มไว้กรอกน้ำนะมันก็จะสะดวกสบายนะถ้าใส่ตัวนี้ เช็ควาล์ว ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดนะวายก็มีนะครับวาย 4 นิ้ว อันนี้ขยาย6เป็นเกลียวนะเกลียวในครับ4 นิ้วเกลียวใน นี่ก็หัวสปริงเกอร์มินิ อันนี้ส่วนนี้จะเป็นแบบ ชุดทางดูดซีลก็มีนะครับส่วนใหญ่ซีลเราแบบจะเป็นผ้าไนล่อนอย่างดีเลย ไปดูคร่าวๆนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาดูได้นะครับ โซนนี้จะเป็นอะไหล่เลยนะอะไหล่แบบว่า ฐานปั๊มใบพัด เพลาปั๊มก็มีนะครับ2ใบพัด3ใบพัดมีหมดนะอันนี้เพลาปั๊ม แกนเพลานะครับตัวล็อกใบพัด แล้วก็จะเป็นใบพัดปั๊ม3ใบพัด2ใบพัดมีหมดนะครับ อะไหล่มีทุกชิ้น ฝาหลังฝาครอบนะ อันนี้ผมเอามาสเปรย์ไว้สำรองนะครับ แต่ว่าตั้งแต่เอาลงมาก็ยังไม่ได้ขายสักตัวเลยไม่ว่าจะเป็นฝาครอบ ฝาครอบดอกไม้ฐานปั๊ม ก็ยังนะ แล้วก็จะมีคอปั๊มอีกอะไรมีทุกชิ้นนะครับ ก็โอเคครับผมสนใจตัวไหนก็โทรสอบถามได้ ทางเบอร์ 0812318776 หรือว่าเบอร์ 0990687704 ช่างสิงห์นะครับบิ๊กจอร์ด ก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือจะโทรสอบถามได้ครับผม ก็อย่าลืม ฝากติดตามฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆครับผมไปแล้วบ๊ายบาย